Å være i samme båt หมายถึงการที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ประสบปัญหาเดียวกัน หรือร่วมเผชิญสิ่งเดียวกัน มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Jeg vet du sliter med stress, men husk at vi er i samme båt. ฉันรู้ว่าเธอเครียดนะ แต่จำไว้นะว่าเราก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน På jobben føler vi ofte at vi er i samme båt når det blir travelt. ที่ทำงานเรามักรู้สึกว่าเราอยู่ในเรือลำเดียวกันเวลางานยุ่งมาก Når prosjektet gikk galt, kjente vi at vi var i samme båt og måtte finne løsningen sammen. เมื่อโปรเจกต์ล้มเหลว เราก็รู้ว่าเราทุกคนอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน และต้องช่วยกันหาทางแก้ไข Etter skilsmissen sa venninnen min at hun forsto meg, for vi var i samme båt. หลังจากหย่าร้างเพื่อนสาวของฉันบอกว่าเธอเข้าใจเพราะเราผ่านเรื่องเดียวกันมา Selv om vi har forskjellige roller, er vi fortsatt i samme båt og jobber mot det samme målet. ถึงเราจะมีหน้าที่ที่ต่างกัน แต่เราก็ยังอยู่ในเรือลำเดียวกันและมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน คำนี้แปลตรงๆคืออยู่ในเรือลำเดียวกัน ใช้แสดงความเข้าใจเห็นอกเห็นใจหรือบอกว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ขอบคุณที่ติดตามค่ะ